สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง ฟอร์ด เกต Channel ฟอร์ด พระประแดงนะคะ วันนี้นะคะ เกตจะมารีวิวนะคะ เจ้า Next-Gen Ranger Cab XLT คันนี้นะคะ เป็น สี่คูณสี่ นะคะ ในส่วนของราคาขายคันนี้นะคะ อยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะวันนี้นะคะเก๋มารีวิวนะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ คันนี้นะคะ มีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคันนี้นะคะ มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ที่แตกต่างจากรถมาตรฐานนะคะ ไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งด้านหน้าของเจ้าคันนี้เลยนะคะ บนฝากระโปรงนะคะ ก็ติดตั้งนะคะ เป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนะคะทำเป็นสีทูโทนนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็คือสีเทานะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ในส่วนของตัวโลโก้นะคะ ก็เป็นโลโก้มานะคะ สีเทานะคะ แล้วก็ที่ปลายฝากระโปรงนะคะ ก็ติดตั้งนะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger นะคะ เพิ่มลูกเล่นให้กับตัวฝากระโปรงนะคะ แล้วก็ในส่วนของบนฝากระโปรงนะคะ ด้านข้างนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ ก็ติดตั้งนะคะ เป็นสติกเกอร์เหมือนกันเลยนะคะ เพิ่มลูกเล่นนะคะ ให้กับตัวบนฝากระโปรงรถนะคะ แล้วก็มาอยู่ทางด้านหน้านะคะ ตัวกระจังนะคะ กระจังนะคะ เป็นกระจังนะคะ ทรงแรปเตอร์นะคะ ตัวฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ก็ทำเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟจิ๋วนะคะ ก็ติดตั้งให้นะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ เพื่อให้ ตัวกระจังนะคะ มีความโดดเด่นขึ้นมานะคะ แล้วอันนี้นะคะ เก๋บอกได้เลยค่ะว่าแต่งแบบดุดันแน่นอนนะคะ ตัวกันชนนะคะ ได้เปลี่ยนนะคะ เป็นกันชนเหล็กนะคะ ของ Hamer นะคะ แล้วก็มีห่วงโอเมก้านะคะ สีแดงนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เอาไว้ลากจูงนะคะ ในส่วนของตัวไฟหรี่นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ก็ติดตั้งเข้าไปนะคะ ตัวไฟตัดหมอกนะคะ XLT เดิมมีอยู่แล้วนะคะ คันนี้นะคะ ก็ย้ายให้มาอยู่ในตัวของกันชนเหล็กนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ ไฟของ XLT นะคะ ก็เป็นไฟ แอล อี ดี Multi Reflector นะคะ แล้วก็ในในตัวของไฟวิ่งกลางวันนะคะ C-Clamp นะคะ รุ่น XLT ก็มีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มในตัวข้อไฟหน้านะคะ ให้ ตัวไฟนะคะ มีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะก็ติดตั้งนะคะเป็นคิ้วล้อ หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ XLT นะคะเดิมนะคะก็จะเป็น แม็ก สิบเจ็ด นะคะคันนี้นะคะได้เปลี่ยนนะคะเป็นลายของซูทนะคะ ตัวยางนะคะให้เป็นของ Monster เอ ที สาม ไซส์ยางนะคะอยู่ที่ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ค่ะ ถัดไปนะคะตัวกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะคะ แล้วก็ยังปรับนะคะ แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะคะ กันสาดนะคะ ติดตั้งให้ทั้งคู่หน้าแล้วก็ช่องแคปฟิล์มนะคะ เราติดตั้งนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะคะ เบ้ารองมือกันรอยนะคะ เราก็ติดตั้งให้นะคะ คันนี้นะคะก็มีติดตั้งนะคะสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าสามารถนะคะเลือกลายสติกเกอร์นะคะ หรือว่าอยากจะออกแบบตัวสติกเกอร์ก็แจ้งเกตได้เลยนะคะ แล้วก็เราไปดูในส่วนของตัว roll bar นะคะ คันนี้นะคะ ติดตั้งนะคะเป็น roll bar เหล็กนะคะของ Hamer เหมือนกันคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่า Hamer ทั้งคันแล้วค่ะ แล้วก็จะมีไฟเบรกนะคะ ดวงที่สามนะคะ อยู่ที่ตัว roll bar ของ Hamer ด้วยนะคะ มีบันไดขึ้นด้านข้างนะคะมาด้วยนะคะ ส่วนท้ายท้ายรถนะคะ ไฟนะคะของ XLT ก็เป็นไฟ มัลติรีเฟลคเตอร์ นะคะ แล้วก็พร้อมด้วยสัญลักษณ์นะคะของ สี่คูณสี่ นะคะ ไฟเบรกนะคะ ดวงที่สามอยู่ที่ฝากระบะท้ายนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ของรุ่นนะคะ รุ่น XLT นะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์นะคะ จากด้านข้างนะคะ มาพาดมาถึงตัวด้านฝากระบะท้ายด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนนะคะ XLT มีกันชนมาแล้วนะคะ คันนี้ก็เปลี่ยนเป็นกันชนนะคะของ Hamer เหมือนกันนะคะ มีในส่วนของตัวไฟเบรกนะคะ แล้วก็ห่วงโอเมก้านะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ สี่คูณสี่ นะคะ ยังมีดิฟล็อกหลังนะคะ เป็นไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นสี เทาดำนะคะ เงาเงานะดูเท่แล้วก็สปอร์ตนะคะ ในส่วนของหน้าจอกลางนะคะ เป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะคะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Auto Android นะคะ รองรับนะคะในส่วนของ Ford Pass นะคะ Ford Pass นะคะ รุ่นใหม่นะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ หน้าจอดิจิตอลเรือนไมล์นะคะ ก็เป็น แปด นิ้วนะคะ รองรับเมนูภาษาไทยด้วยค่ะและนะคะก็เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ แล้วก็ในโหมดของตัว สี่คูณสี่ นะคะ ใช้งาน ง่ายเลยนะคะ โดยการใช้บิด ตัวกุญแจนะคะ รุ่น XLT นะคะ ก็เป็นกุญแจรีโมททั้งสองดอกเลยค่ะ แล้วก็ในตัวของสตาร์นะคะ ยังเป็นตัว push start นะคะ แล้วก็ ในรุ่นนี้นะคะ ยังให้นะคะ เปิดปิดไฟอัตโนมัติมาเลยค่ะ เก๋พาชมรอบคันไปแล้วนะคะสำหรับเจ้า Next-Gen Ranger Cab XLT คันนี้นะคะ เป็น สี่คูณสี่ นะคะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจในตัวรถนะคะ หรืออยากจะสอบถามโปรโมชั่นนะคะ ติดต่อหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 แล้วก็เก๋ฝากช่องทางของช่อง YouTube เก๋ด้วยนะคะ ชื่อช่อง ฟอร์ด เก๋ Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ สั่นเตือนให้ด้วยนะคะ แล้วก็พบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ